สว จับมือ สอวช จัดงาน Green SME Forum สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าผลักดันผู้ประกอบการ SME สู่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ได้ร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช จัดงานสร้างเครือข่ายและประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือการขับเคลื่อนพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านผู้ประกอบการสู่เศรษฐกิจสีเขียว Green SME Forum สองพันยี่สิบสี่ ณ ห้องประชุมฟินิกซ์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี
งานในวันนี้เป็นการจัดงานระหว่างร่วมกันระหว่าง สสว กับ สอวช นะครับ เพื่อส่งเสริมแล้วก็สร้างความเข้าใจในการตระหนักรู้เรื่องของ Green Economy แล้วก็ธุรกิจ บี ซี จี นะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่เข้าถึงแล้วก็เข้าใจว่าโลกเราเนี่ยเทรนด์ของโลกตลาดของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้ก็เป็นการสร้างความร่วมมือนะครับในการบูรณาการระหว่างทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านธุรกิจ ของตนเข้าไปสู่ในธุรกิจสีเขียวหรือ Green Economy ได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลมุ่งมั่นผลักดันเดินหน้าต่อยอดนะครับส่งเสริมให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถที่จะเข้าถึงตลาด Green Economy ให้ได้นะครับนั่นก็จะเป็นการช่วยผู้ประกอบการในระดับ เอส เอ็ม อี ในการเปิดตลาดใหม่ๆนะครับที่สามารถที่จะแข่งขันตลาดโลกได้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันการแข่งขันนั้นสูงมากนะครับฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ และผลักดันกลุ่มผู้ประกอบการโดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีความสำคัญนะครับให้ให้สามารถที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้ ถ้าเราเทียบเคียงดูแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มีการอัตราจ้างงานที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญและ ความสำคัญที่จะต่อยอดแล้วก็ให้แต้มต่อกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์ของ เอส เอ็ม อี ไทยเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะก้าวเข้าสู่ Green Economy เนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ปัจจุบันเรากำหนดมาตรฐาน ในกลุ่มธุรกิจ ในขณะ ความเข้าใจและความตระหนักรู้ให้กับกลุ่ม ของการที่ ก้าวเข้าไปสู่กลุ่มธุรกิจ Green Economy นั้นท่านจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมว่าการให้ข้อมูลการสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสามารถที่ สามารถที่จะ transform องค์ ที่จะสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันได้ไอ้ตรงนี้เป็นสำคัญ ประการที่สองคือเรามองว่านโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันที่จะและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในทุกในโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี แน่นอนว่าการที่เราจะ ก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจสีเขียวเนี่ยหรือ Green Economy ผู้ประกอบการรายเล็กและรายกลางแน่นอนว่าอาจจะแต้มต่อสู้ผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเข้ามาให้การสนับสนุนตรงนี้เพื่อที่จะก้าวทันแล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ สีเขียวธุรกิจที่เป็นธุรกิจสมัยใหม่เป็นธุรกิจที่เป็นกระแสของโลกในปัจจุบันเราไม่สามารถจะเลียกหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนผ่านของ ธุรกิจของตลาดนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการทำความเข้าใจและการสนับสนุนจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้เติมแต้มต่อ ความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนะครับ สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกเป็นเทรนด์ของตลาดโลกอยู่แล้วนะครับงั้นขอให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านมั่นใจว่ารัฐบาลส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดพวกท่านอยู่นะครับ ในทุกหน่วย ในการสนับสนุนเสริม เอส เอ็ม อี นั้นเข้ามาช่วยเหลือ ให้ทุกท่านนั้นสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันหรือเพิ่ม competitive advantage ให้กับพวกท่านได้ทั้งในระยะสั้นระยะกลางและในระยะยาว
เอ่อในกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยค่ะ
ครับ
จะในการเป็น Green Economy ได้ทั้งหมดเลยไหมคะ หรือว่าเป็นรูปแบบใดบ้าง แล้วก็เราต้องมานั่งจัดความ เขาว่า ก่อนหลังไหนบ้าง
ในในในธุรกิจแล้วเนี่ยมีศักยภาพคนที่พร้อมก็จะสามารถเข้าก่อนได้คนที่ไม่พร้อมเราก็จะมาดูว่าเขาไม่พร้อมด้วยเหตุผลอะไร สิ่งที่ อย่างเช่นถ้าท่านไม่ไม่เข้าใจยังไม่มีความพร้อมด้านการว่าข้อมูลว่า Green Economy แท้จริงแล้วคืออะไรก็เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่ตัวอย่างเช่นสสวจะเข้าไปอบรมพัฒนาท่านว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำในการปรับตัวปรับองค์กรของท่านนั้นคืออะไรบ้างท่านที่จะสามารถที่จะเข้าไปสู่ กลุ่มธุรกิจหรือตลาด นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราไม่ปรับตัวกลุ่มธุรกิจโดยเฉพาะขนาดกลางขนาดย่อมไม่ปรับตัวเนี่ยเราจะไม่ก้าวเท่าทันในในในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการแข่งขันจะมีแต่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่า positioning หรือจุดยืนของในกลุ่มธุรกิจแต่ธุรกิจนั้นจะปรับตัวอย่างไรอันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สอง รัฐบาลเองก็กำลังมองเรื่องของ Green Procurement คือการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวซึ่งก็นี่จะเป็นอีกเฟสถัดไปที่จะสามารถที่ หนุนส่งเสริมผู้ประกอบการให้ให้ก้าวเข้ามาสู่เศรษฐกิจสีเขียวมากขึ้นทฤษฎีในความคิดในการดำเนินนโยบายของเราคือเราต้องการการมีส่วนร่วมในระดับฐานรากขึ้นมา เราไม่ออกนโยบายในการบังคับให้ผู้ประกอบการนั้นเปลี่ยนแปลง แต่เราออกนโยบายเพื่อที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเอง ฉะนั้น Green Procurement เนี่ยหรือการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวของภาครัฐเนี่ยก็จะเป็นอีกเฟสถัดไปที่เรากำลังมองและวางแนวทางว่าเราจะสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยแล้วเราเติมเติมแต้มต่อให้เขาได้ยังไง เพื่อให้เขาถึงการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวให้ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทางสสวเองก็มุ่งมั่นตั้งใจในการผลักดันนะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงงั้นก็มองว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะผลักดันผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม เอส เอ็ม อี เพื่อจะขยายฐานตัว เอส เอ็ม อี เอง แล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปแข่งขัน ไม่ใช่ในระดับประเทศและไม่ใช่ในระดับภูมิภาคแต่แข่งขันในระดับโลกได้ครับ
ความช่วยเหลือที่เราจะให้เนี่ยนอกจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของข้อมูลแล้วเรื่องแหล่งเงินทุนหรือว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีนี่มีรวมอยู่ในนี้ด้วยไหมคะ
อันนั้นก็อยู่ในกระบวนการปัจจุบันสสวเองไม่พูดถึงอย่างเดียว เอง จะมีผ่าน สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น ก็จะเป็นบริการที่ทางสสวเองเนี่ยภายใต้ระบบ ให้ความ ไม่ได้ช่วย ต่ออย่างเดียวแต่มองเรื่องของให้โอกาสและ เรามีหน่วย ระบบ การให้ความสำคัญต่อการ ต่อยอดแล้วก็เติมแต้มความแข็งแรงของระบบ เอส เอ็ม อี เองเนี่ย เอส เอ็ม อี แข็งแรง
ค่ะได้มีกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่แสดงความสนใจจะเข้ามาขอความร่วมมือกับเราอะไรเยอะไหมคะ
ครับ ครับ ตอนนี้เยอะครับตอนนี้ เอส เอ็ม อี ก็มีความต้องการในหลากหลายมิติเพื่อให้ทางสสวเนี่ยทั้งในด้าน Coaching Training หรือแม้กระทั่งการที่จะขอสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งแน่นอนว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเต็มที่ในทุกมิตินะครับงั้นสสวก็เป็นหน่วยงานกลางในการทำงานบูรณาการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อยู่แล้วก็อยากจะฝาก ส่งสารนี้ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านนะครับว่าสสวพร้อมที่จะเป็นหน่วยงานที่จะสนับสนุนท่านในทุกมิติถ้าขาดเหลืออะไรสสวพร้อมยินดีที่จะให้ข้อมูลสนับสนุนทั้งในเชิงข้อมูลแล้วก็ทรัพยากรต่างๆที่เราสามารถที่จะกระทำได้นะครับเพื่อที่จะมั่นใจว่าอนาคตของ เอส เอ็ม อี ไทยนั้นจะ
เพิ่มช่องทางการติดต่อให้กับกลุ่มผู้ประกอบการให้ได้
ครับ
ค่ะ
ก็ท่านสามารถ ในเว็บไซต์ของสสว สามารถที่จะติดต่อทางสสวโดยตรงได้เลยนะครับงั้นเรามี เจ้าหน้าที่จะพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลือและก็ดูแลทุกคนอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถครับขอบคุณครับ
สอบถามทางสสวก่อนนะคะในส่วนของบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะเราจะทำเพื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อบันทึก ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะทางสสวกับกนอ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของ ธุรกิจสีเขียวหรือ Green Economy นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทหรือความสำคัญไปในระดับสากลนะคะเราก็อยากจะพัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะที่ โดยเฉพาะทางของกนอเนี่ยก็จะมีธุร ธุรกิจหรือ เอส เอ็ม อี ของผู้ประกอบการที่อยู่ในระดับกลางนะคะซึ่งซึ่งเราก็เน้นในส่วนของ supply chain แล้วก็ธุรกิจสีเขียวค่อนข้างมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือทางสสวมี สิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกอบการหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Green Economy นะคะแล้วก็ยังมี ที่เมื่อกี้ท่านผู้ว่ากนอก็ได้กล่าวบนเวทีนะคะตอนเซ็น เอ็ม โอ ยู ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนเป็นเงิน ให้ผู้ประกอบการได้ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเรียกว่าโครงการ บี ดี เอส หรือ Develop เอ่อขอโทษค่ะ Business Development Service นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีเงินให้สนับสนุนผู้ประกอบการในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Green Economy เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า การผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่าง มี Product มากมายเลยนะคะซึ่งช่วยผู้ประกอบการ support ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทนะคะต่อหนึ่งรายซึ่งอันนี้เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องมานะคะแล้วก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะช่วย ผู้ประกอบการส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจสีเขียวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของกนอบ้างค่ะในส่วนของกนอเองค่ะมีความร่วมมือครั้งนี้ค่ะบทบาทเราเป็นยังไงบ้าง
ครับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกนอนะฮะเราดูแลผู้ประกอบการอยู่ประมาณ ห้าพัน โรงนะฮะใน ห้าพัน โรงนี้ก็จะมีผู้ประกอบการที่น่าจะเข้าข่ายระดับเอ่อ M หรือขนาดกลางของสสวอยู่ด้วยแต่สิ่งที่เราคิดมากไปกว่านั้นก็คือว่าเอ่อนอกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมี supply chain ของทั้งผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับซึ่งกระจายอยู่ทั่วๆไปโครงการของสสวเนี่ยเป็นโครงการที่ดีก็คือเอ่อมีการสนับสนุนไม่ว่าจะให้ความรู้ให้เงินสนับสนุนต่างๆให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเรารับโครงการมาแล้วเราก็สมัครเอาโครงการของเราที่ถ้าหากว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ขอเข้าไปร่วมกับโครงการของสสวด้วยซึ่งสสวสามารถทำ matching fund ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการนอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆที่หน่วยงานภาครัฐอื่นๆเนี่ยมาร่วมกับสสวรวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถไปช้อปปิ้งได้ว่าเขาอยากได้รับการสนับสนุนอะไรบ้างเช่นทำ ไอ โซ ขอใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยส่วนของกนอเองเนี่ยเราจะพยายามสนับสนุนกระจายข่าวให้ได้มากที่สุดในผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้การนิคมครับ
ค่ะเดี๋ยวถามอีกข้อนึงค่ะในส่วนของความร่วมมือครั้งนี้อันนี้จะท่านใดจะตอบก็ได้นะคะความร่วมมือครั้งนี้ของเราค่ะคิดว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยหรือว่าในภาพรวมยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของความร่วมมือครั้งนี้ผมผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ หลายๆคนหลายๆ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะต้องการการ support จากภาครัฐในเรื่องลดค่าใช้จ่ายนะครับให้องค์ความรู้สร้างความเข้มแข็งต้องมี certificate ต่างๆเพื่อให้ได้รับตามมาตรฐานสากลอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สสวสามารถอำนวยให้ได้เราก็จะพยายามกระจายเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ในลักษณะนี้แล้วก็ให้ผู้ประกอบการมาใช้เยอะๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อถ้าในส่วนผู้ประกอบการที่สนใจอะค่ะในเอ่อสสวมีแบบช่องทางหรือว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
เอ่อสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะโดยช่องทางจากสสวโดยตรงหรือทางกนอก็ได้เพราะว่าเราร่วมมือกันแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับของกนอเนี่ยเราเน้นผู้ประกอบการขนาดกลางซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ เอส เอ็ม อี ที่ที่มาใช้บริการจะเป็นขนาดย่อม ไมโคร เอส เอ็ม อี หรืออะไรเงี้ยนะคะส่วนขนาดกลางเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมมือในวันนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในระดับกลางเนี่ยจะได้เข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือโดยตรงกับกับทางสสวเองก็จะมี call center หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับ ช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกๆเรื่องเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็สนใจในเรื่องของ Matching Fund ตัวนี้ บี ดี เอส นะคะเรียกว่า เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืนนะคะก็สามารถที่จะเข้ามารับการสนับสนุนได้โดยตรงนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเค ดีท่าน เราเราเคยคุยกับผู้ประกอบการบ้างไหมคะว่าในตอนนี้เนี่ยศักยภาพที่เขายังขาดเหลืออยู่หรือว่าสิ่งที่เขาอยากให้เราเข้าไป support เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรบ้างแล้วก็มีการประเมินกันไหมคะว่ามันมันจะยากไหมกับการที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราวางเอาไว้อะค่ะกับศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยในปัจจุบันนี้อะค่ะ
ก็ไม่ยากเกินความสามารถของ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะเพราะว่าเท่าที่สัมผัสมาแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่เข้ามาใช้บริการนะคะส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ upskill reskill ในใน ต่อไปนี้มันมีทาง global trend ใช่ไหมคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ green economy แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากสสวแล้วยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ support ในเรื่องของ ตัว green economy อีกหลายๆหน่วยงานแล้วก็ตอนนี้มีเงินกู้สำหรับธุรกิจสีเขียวด้วยนะคะซึ่งดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่า ศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยอ่ะน่าจะเจริญเติบโตแล้วก็ก้าวไปในทางทิศทางที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับเทรนด์ตลาดโลกได้ค่ะ
อืมเราวางเป้าหมายอยู่ในกรอบประมาณสักกี่ปีอะคะที่จะเห็นความสำเร็จตรงนี้
ก็ ปีปีหนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นความแตกต่างหรือเห็นอะไรเป็นรูปธรรมแล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ประกอบการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่ว่าจะรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียว คือผู้ประกอบการหลาย ๆ รายท่านก็ มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ มีศักยภาพอยู่แล้ว และยิ่งได้การสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็จะทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะในหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็คิดว่าภายในปีนี้นะคะถึงปีหน้าก็ต้องเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ